ได้เอาละจะได้ส่วนบ้างครับเอาละ Crespo จังหวะ กระชากค่อนข้างจะมีความเร็วเลยนะครับสำหรับ Crespo นะครับนี่ยังไม่ได้เทนะครับมาจังหวะนี้ยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาคล่องแคล่วว่องไวโอ้โหคล่องแคล่วว่องไวค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับ OVR 108 นะครับผมมองว่าแจ่มโอ้โหผิวมาจังหวะนี้ซัดคลีโอ้โห แล้วเป็น1ลูกเดียวว้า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 วถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแพ็คใหญ่แค่เพียง 1,250 จาก 1,800 ลดไป 550 อะไรครับเนี่ยสาวกฟีฟ่าโมบายห้ามพลาดกันเลยนะครับใครที่กำลังมองหาแพ็คราคาดีๆมีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ Inback เพจสำหรับคอเกมฟีฟ่าปลอดภัยถูกทะลุมิติเปิดมานานกว่า 10 ปียืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามกว่า 500,000 คนนะครับเปิดบริการทุกวันรับเติมในระบบ ID Pass สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไม่มีประวัติโดน refund 100% มีใบเสร็จรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสนะครับสนใจกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ @inback เติมเกมมีแอดด้วยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง inchch ของเราด้วยนะจ๊ะอ้อเกมอื่นก็มีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับกิจกรรม headtohead กันเช่นเคยนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็มีนักเตะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับช่วงนี้ก็จะรีวิวกันยาวๆเลยนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับพิเศษสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบอกได้คำเดียวว่าเป็นไอคอนนะครับแต่เสียอยู่แค่อย่างเดียวเองนะครับตรงที่ว่ามันไม่ใช่ Prime Icon เท่านั้นเองนะครับมันดันเป็นไอคอนแบบปกตินะครับไหนๆมันมาทั้งทีเขาก็น่าจะจัดมันมาให้แบบเป็นมาเต็มเหนียวไปเลยเป็นแบบ Prime มาเลยแต่มันไม่ใช่ Prime มันกลับเป็นตัวนี้นะครับเป็น Crespo การ์ดไอคอนปกตินั่นเองนะครับถ้าผมออกเสียงผิดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo นั่นเองนะครับให้มาที่ OVR 108 นะครับในตำแหน่ง ST นะครับแล้วก็เป็นนักเตะจากทีมอินเตอร์มิลานนะครับสัญชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ boost ที่ให้มานะครับเป็น boost ของการทำประตูนะครับเท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นเท้าขวานะครับขวา 5 ซ้าย4นะครับ stamina นะครับอยู่ที่กันที่ 8 ช่องนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้ 4 ดาวนะครับราคาณปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 15M ปลายๆนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับ stat นี้เป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับก็ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับให้มาก็มีการเล่นความเร็ว 136 นะครับความเร็วการวิ่ง 126 การเลี้ยงลูก 135 นะครับการควบคุมบอล 133 agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 139 นะครับก็จากมองจากทางด้านความเร็วเนี่ย speed ต้นโอเคในความเร็วการวิ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับเลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวดีนะครับจุดเด่นน่าจะเป็นของการจบสกอร์นะครับให้มาที่ 148 กันเลยนะครับแล้วก็พลังยิง 150 การยิงลูกไกล 128 น้อยไปสักนิดนึงนะครับการคุมตำแหน่งอยู่ที่ 148 ก็ถือว่าจบสกอร์ดียิงแรงนะครับการยิงไกลก็ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆน้อยไปสักนิดนึง มาดูทางด้านของการหม่งนะครับก็อยู่ที่ 148 กันเลยนะครับกระโดด jumping 117 ค่อนข้างที่จะสมดุลอยู่นะครับส่วนสูงของนักเตะนะครับอยู่ที่ประมาณ 184 เซนติเมตรนะครับ work rate อันนี้คือปัญหานะครับคือตัว work rate นะครับมันดันไม่สุดนะครับมันอยู่ที่กลางๆนั่นเองนะครับแล้วก็ work rate ตัวรับก็อยู่ที่ต่ำนะครับสำหรับ skill แฝงนะครับให้มามี 2 อย่างนั่นเองนะครับก็คือยิงปั่นโค้งแล้วก็หม่งลูกทรงพลังนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูค่าความสามารถของ Crespo ในการ์ดไอคอนนี้กันนะครับก็ไปดูกันใน rank นะครับมองการ์ดแล้วก็ออกแบบมาได้สวยเลยนะครับสำหรับตัวรูปแบบของการ์ดนะครับสีสันสวยสดใสกันเลยนะครับไปครับมาครับตอนนี้เราก็เข้ากันไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ line up ที่ใช้ก็เป็น 4-1-2-1-2Y นะครับก็ยืนหน้าคู่นะครับใช้ยืนหน้าคู่กับยูเซนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปส่วนมากของผมก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปไหนติดเทรนคลิปไหนไม่ได้ติดเทรนสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ติดเทรนให้นะครับก็เล่นด้วย stat pure ๆเลยนะครับก็อาจจะมีหน่วงๆช้าๆไปบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นแฟนของ Crespo จริงๆนะครับก็ถ้าเกิดซื้อไปก็ไปติดเทรนสักนิดนึงนะกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ว่าถ้าเกิดเทรนแล้วมันจะโอเคกว่าไหมนะครับจังหวะตอนนี้มาดูเกมกันก่อนครับเบสเลี้ยงจี้มาจังหวะนี้หน้าประตูมีนะครับเดี๋ยวจะลองโยนเข้าไปสักหนึ่งทียังไง Crespo ยังไงจังหวะนี้มงไหม เกือบไปครับ ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสบอลสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Crespo มาที่จังหวะของทีมผู้มาเยือนครับเปเล่ออกขวามาครับซาร่าให้มาตรงกลางครับโรริชาริซอนให้มาจูดเบอร์ลิงแฮมเล่นชิงกันมาสวยเลยครับมาที่ตีซอนคืนหลังมาที่เฮอร์นองเดสเฮอร์นองเดสเลี้ยงจี้มาสวยครับจังหวะนี้มาที่ตีซอนให้มาตรงกลางครับเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมยังไงริชาริซอนซัดลูกนี้ เกือบไปครับ ดีนะครับกูตัวมันยังช่วยไว้ก่อน เสียเป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนี้โยนเข้ามาจูดเบอร์ลิงแฮมยังไงมงเข้ามือกูตัวครับ กูตัวเก็บสบายครับลูกนี้เวียงไก่ออกมาเลยครับถึงไหมไม่ถึงครับอ้าวมงสวนจับนายอีกครับจังหวะนี้ซาร่าปาดมายังไงเฟอร์ดินานด์ครับเก็บกลับมาได้เอาละจะได้สวนบ้างครับเอาละ Crespo จังหวะ กระชากค่อนข้างจะมีความเร็วเลยนะครับสำหรับ Crespo นะครับนี่ยังไม่ได้เทนะครับมาจังหวะนี้ยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาคล่องแคล่วว่องไวโอ้โหคล่องแคล่วว่องไวค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับ OVR 108นะครับผมมองว่าแจ่มโอ้โหผิวมาจังหวะนี้ซัดคลีโอ้โห แล้วเป็นหนึ่งลูกดีครับ แล้วเป็น Crespo ครับกำลังสาธยายอยู่ไม่จบกดไปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo นะครับถ้าผมออกเสียงผิดชื่อต้องขออภัยนะครับ โอ้โหลูกนี้ซัด มาดูเกมกันต่อครับโดนพิษส่งของ Crespo เข้าไปหนึ่งลูกแล้วนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนยังไงอ้าวลวนไหมครับจังหวะนี้ Crespo กระชากขึ้นมาอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ย ยังได้อยู่ที่ยูเซ ยูเซยังไงปาดออกมาลูกนี้ฟาวหรือเปล่าครับ ฟาวนะครับลูกนี้ฮาคิมี่ครับอยู่ที่บอล จะโยนเข้าไปไกลๆทางนู้นเลยนะครับ Crespo อยู่ตัวหลังๆยัง Crespo มองโอ้โห เกือบไปครับผมนึกก็เป็น2ไปแล้ว ยังครับยังไม่มาลูกที่2จังหวะนี้ยังไงเอ่ยให้มาได้ครับจังหวะที่ซาร่ายังไงโดนปั๊มไว้จังหวะนี้เอาชิงมาได้ครับจังหวะนี้ไหลมายูเซไหลมา Crespo โอ้โหไม่ถึงครับติดดูเบนิอาร์ต เกือบไปนะครับจูดเบอร์ลิงแฮมเปเล่ทีมผู้มาเยือนจะสวนครับจะเอาคืนครับจังหวะนี้ยังไงปาดออกมาตรงกลางริชาริซอนแทงมาจังหวะนี้ไม่ถึงติดฮาคิมิ มาที่เฟอร์ดินานด์ครับ น้องเดชออกมาทางซ้ายตีซอนหมุนอยู่ครับจังหวะนี้เวลาพาขึ้นมาก่อนจังหวะนี้ตรงกลางมีจะให้ไหมให้มาที่ Crespo ยังไงก่อนจะหมดครึ่งแรกเอาสักหนึ่งทีไหม Crespo โอ้โหโดนปั๊มไว้ก่อนเสียจังหวะครับเกือบไป น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับบทวิเคราะห์เราไปคุยกันท้ายคลิปนะครับก็จากที่ลองจากสัมผัสแรกๆค่อนข้างที่จะโอเคนะครับถ้าไปติดเทรนสัก30นี้แจ่มเลยนะครับ มาครับออกขวามาครับจังหวะนี้ฮากิมิให้มาครับจังหวะนี้ยังไงปาดออกมาได้ครับซาร่าดึงหลอกมาจังหวะนี้ไงเลี้ยงจี้มาไหลมาจังหวะนี้สวยยังไงปาดมาซัดลูกนี้โอ้โห ชื่ออะไรเอ่ยผมอ่านไม่ออกนะครับใครรู้บอกทีนะครับนักเตะน่าจะเป็นของนักเตะลีกเอิงนะครับลูกนี้ซัดด้วยซ้ายเข้าไปตีเสมอเป็น1-1ครับ ถ้าทางจะพิวน่าดูด้วยตัวนี้นะครับ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเขาชื่ออะไรเอ่ยมาที่ตีซอน 1-1 แล้วครับยังไงยังพอมีเวลาตีซอนยังไงเลี้ยงจี้หมุนวนอยู่ให้มา Crespo จังหวะนี้กลางไกลๆไหมไกลๆไหม Crespo ขอไกลๆไปหนึ่งทีไกลไปโอ้โหติดผู้เดียวเองโอ้โหเสียดาย ลูกนี้ยิงไปติดยูเซทั้งนั้นนะครับไม่งั้นมีลุ้นเลยนะครับ จังหวะนี้มาดิเนสให้มายัง 1-1 อยู่ครับเพอร์ดองเดสเลี้ยงจี้ขึ้นมายังไงเอ่ยจังหวะนี้ไหลมาครับตีซอนให้มาลิชาลิซอนปาดขึ้นกลับมาตรงกลาง อยู่ที่ฮาคิมิขวามาเลยครับซาร่ามาขึงมาสวยซาร่าจังหวะนี้เปเล่เล่นชิงกัน2คนจังหวะนี้โอ้โหปาดมาสวยซาร่าซัดลูกนี้โอ้โหเกือบโดนดิครับ แกยิงมุมแคบเลยใจคอทำด้วยอะไรเตะมุมลูกนี้โยนเข้ามายังไงมงยังเคลียร์ได้อยู่จังหวะนี้เอาฮากิมิจะได้สวนนะครับมาที่ยูเซเอาละครับ Crespo เลี้ยงมากระชากช่วงท้ายๆเกมรู้สึกมีเหนื่อยๆนะครับเหมือนจะช้าลงไปเยอะนะครับ สังเกตได้ชัดเลยนะครับ8หลอด น่าจะเกิดใครมีตัวสำรองเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับช่วงท้ายๆเกมรู้สึกแกมีเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะเหมือนมันช้าลงไปเอายูเซไหลมาจังหวะนี้โล่งๆ Crespo ยังไงต้องเอาแล้วจังหวะนี้ซัดไหมโอ้โหซ้ายลูกนี้เข้าไป2-1นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวพลังงานกันสักนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่าช่วงท้ายรู้สึกจะมีแกเหนื่อยๆเบาๆลงไปนะครับ หรือมันไม่ได้ติดเทรนด้วยนะครับถ้าเทรนวันนี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ โอ้ stamina โอ้น้อยกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับสำหรับ stamina นะครับใครที่จะเอาไปเล่นก็จะเอาเป็นตัวสำรองก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นหาตัวเปลี่ยนไว้ก็ดีเอาจังหวะนี้จะมีแฮตทริกหรือเปล่า Crespo กันช่วงนี้โอ้โหรู้สึกเหนื่อยช้าลงไปเลยนะครับจังหวะนี้พิวไหมซัดลูกนี้โอ้โหเนี่ยมันช้าไปเลยนะครับ จังหวะท้ายเกมนี่ต้องเปลี่ยนออกนะครับสำหรับ Crespo ดูสภาพแล้ว8หลอดไม่น่าไหวนะครับอ้าวแทงมาจังหวะนี้ไหลมาเปเล่ยังไงเปเล่ยังไงยังได้อยู่ปาดออกมาคืนกลับมาฮาคิมิเอายังเสียอยู่จูดยังไงไหลมาซอนซันลูกนี้โอ้โห โดนตีเสมอเฉยครับลูกนี้ซอนคมกริบเลยนะครับ ลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้โหสุด โอ้โหสุดเลยซอน โอ้โหเสมอเฉยเลยนะครับนึกว่าจะชนะ มัวแต่สาธยายความสามารถของ Crespo อยู่โดนตีเสมอเป็น 2-2 นี่ครับโอ้โหน่าจะจบสกอร์นี้แล้วหรือเปล่านะครับ ยังไงโอ้โหเดี๋ยวเรามีช็อตดีๆของ Crespo ไปดูกันนะครับ มาดูกันจังหวะแรกครับลูกนี้จากแดนข้างหลังมาเลยแลกได้ไหมยูเซเอาละตัดได้จังหวะนี้ยังไงโอ้โหไปแล้ว Crespo หลุดมาเดียวๆยังไง Crespo ลูกนี้อ้าวประตูออกมายังไง Crespo ผิวมาหนีโอ้โหโล่งๆนี่ครับซัดเข้าไปลูกนี้ โอ้ประตูแกออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวพอคุณ เรียบร้อยเลยครับลูกนี้โดน Crespo หลอกเข้าไปโอ้โห มาดูในเกมนี้กันบ้างครับ Crespo เลี้ยงจี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนดึงโดนอะไรก็ยังไปได้อยู่ยังไง Crespo ยังไง Crespo ผิวมา Crespo ผิวมาจังหวะนี้เอา Crespo กดด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ โอ้เหลือรับประทานเลยนะครับโอ้โหบอกตามตรงเลยถ้าไปติดเทรนทั้ง30นี่เล่นมันแน่นอนนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยสำหรับ Crespo การ์ดนี้นะครับ ใจจริงๆก็อยากให้มันออกมาเป็นแบบตัว prime อีกสักหน่อยนะถ้าจะเจ๋งนะครับสำหรับถ้ามี prime ออกมานะครับ Crespo โหต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมาหรือเปล่าดูจังหวะนี้ของ Crespo กันก่อนนะโอ้โหดึงแล้วดึงอีกหลอกแล้วหลอกอีกซัดไกลๆลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แกยิงแบบนี้นี่ไม่ได้ติดเทรนเลยนะครับ stat เพียวๆยังยิงขนาดนี้นะครับ โอ้โห มาดูในเกมนี้ครับตีซอนพาเจอฮาคิมี่ยังไงตีซอนดึงอยู่จังหวะนี้ Crespo วิ่งมาไหมมาแล้วยูเซไหลมา Crespo ยังไงไกลๆไหม Crespo โอ้โหลูกนี้สับด้วยขวาเรียบร้อยนี่ครับพ่อคุณ จบแบบนี้สวยๆไปเลยครับ เกาะในกรอบเขตโทษนี่อันตรายมากนะครับสำหรับ Crespo โอ้โห มาดูในเกมนี้กันต่อครับเบส จังหวะนี้ทุ่มเข้ามาครับที่เปเล่พาหนีมาจังหวะนี้ Crespo โบกมือไหวๆอย่างนั้นโยนเข้าไป Crespo ลองมงดูบ้าง Crespo เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเต็มหัวเลยลูกนี้ แจ่มๆเลยนะครับหม่งเข้าไปลูกนี้โอ้โห มาดูจังหวะนี้ครับเบสเลี้ยงจี้ขึ้นมาเจอกับราฟาเอลเลโอ้โหเลี้ยงมาจังหวะแบบนี้ขอโดมงอีกสักหนึ่งทียังไงโยนเข้ามา Crespo เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกมงก็ได้นะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo นะครับ จังหวะนี้เบสตักเข้ามาไกลๆครับ Crespo กระโดด มาดูจังหวะนี้กันต่อฮากิมี่ให้มาที่เปเล่เปเล่ยังไงเปเล่ไหลมา Crespo จับพลิกไหมพลิกมาลูกนี้สวยๆไปเลยครับโอ้โหจับแล้วยิงด้วยซ้าย ยิงแบบนี้บาดจิตบาดใจเหลือเกินนะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo โอ้โหถ้าไม่ติดเทรนสัก30นี่แจ่มเลยนะครับบอกให้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพชรเวทคลิปนี้นะครับก็เป็นไอคอนนะครับแต่ก็เป็นไอคอนในการ์ดที่แบบว่ายังไม่ใช่ Prime นะครับเป็นไอคอนพูดง่ายๆว่าเป็นไอคอนปกตินะครับให้มาที่ OVR 108นะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo นะครับก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดๆนะครับถ้ามันออกมาเป็น Prime เนี่ยผมจัดแน่นอนนะครับแต่เสียดายมันออกมาไม่ใช่ Prime นะครับแต่ก็ถือว่าถ้าในการ์ดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับแล้วก็ผมก็ลองเล่นดูแล้วนะครับก็ไม่ได้ติดเทรนไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าเทรนเข้าไปอีกสัก30เนี่ยผมว่าเล่นมันแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามีความเร็ว speed ต้นดีนะครับจบสกอร์ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับลูกโหม่งกลางอากาศก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆพอใช้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่หลักๆเลยครับที่สำคัญนะครับก็คือพลังงานนะครับให้มาแค่8หลอดนะครับช่วงท้ายๆเกมอาจจะมีเหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จแล้วก็จะมีเหนื่อยล้าแล้วก็มีเหนื่อยแบบช้าลงไปเลยนะครับยิงก็ค่อนข้างเบาลงเลยนะครับก็อันนี้ก็ต้องติดเทรนหน่อยหรือไม่ก็หาตัวเปลี่ยนนะครับก็ช่วงท้ายเกมก็อาจจะมีปัญหาอย่างนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่มันไม่โอเคก็คือตรงตัว work rate นั่นเองนะครับเราต้องเข้าใจเขาหน่อยนะครับว่าเขาดันไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอจังหวะดูให้เขาวิ่งก่อนนะครับเราค่อยจ่ายนั่นเองนะครับเพราะว่า work rate ตัวบุกของเขาเป็นกลางๆเขาจะลงมาต่ำสักนิดนึงนะครับไม่ได้ดันสุดสักเท่าไหร่ก็นี่ถ้าเกิดเข้าใจเล่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเฮอร์นัน Crespo นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ